สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสาธิต วิธีเอาหน่อไปแช่น้ำยา เร่งรากนะครับ เนี่ยฮะหน่อเล็กๆนี้ฮะไม่ตายนะฮะนี่ไม่ตายง่ายนะฮะ แต่ถ้าเราไม่ถูกวิธี ก็รากก็จะไม่ขึ้นนะฮะสุดท้ายอาจจะตายได้นะฮะ ไว้แบบนี้ครับใส่นี่เลย แล้วก็น้ำยาเร่งรากนะครับ ใน Facebook มีขายนะครับเขียนภาษาจีนนะฮะซึ่งมาจากไต้หวันนะฮะของไต้หวันผม แล้วก็เทลงไปอย่างนี้นะฮะ รับรองเลยฮะรากมันขึ้นเยอะเหมือนเส้นผมเลยฮะ เนี่ย แช่ไว้อะน้ำ สักครึ่งชั่วโมงก็ได้1 ชั่วโมงก็ได้ฮะเนี่ย ยิ่งเขย่าให้นี้ก็ดีฮะเพราะว่าบางครั้งบางคนซื้อมาน้ำยาเร่งรากนี่จะน้อยไปหน่อยแช่ไว้เนี้ยเสร็จแล้วก็เอาไปปลูกได้เลยฮะ เอาไปปลูกเนี่ยใส่แบบเนี้ยใส่ดินแล้วก็ ไม่ต้องลงดินนะฮะแค่วางไว้ข้างบนดินอย่างเดียวนะฮะห้ามลงดินเด็ดขาดถ้าลงดินแล้ว หน่อจะเน่าฮะเพราะว่ายังไม่มีราก เอาไว้แค่บนดินอย่างเดียวฮะวางไว้แล้ว ใช้น้ำยาเร่งรากนี่นะฮะ ใส่แบบนี้แล้วก็ฉีกๆนะฮะฉีกแบบนี้20 วันก็ขึ้นนะฮะยาวด้วยฮะ ขอบคุณมากครับผม